น้องเพลงพูดอะไร
ติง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 
ขอไปจันทร์ที่สองนะครับ
โอ้ยต้องสนุกให้ต้อง
ประกาศจากสองนะครับ ค่าวิชาลูกเสือนะครับ
ไหมใกล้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 
อาคารสองนะครับ
ปุ้มถอยถอยปุ้มถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหน่อย
ค่าวิชา
ถอยหลังหน่อย
ครับ
เร็ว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 
ที่หน้าอาคารสองเลยนะครับ
เร็วดิ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้หน้าหรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาหน้าหรอก
มา
อีบุ้มมาเฮ้ยก็ก็ถ่ายก็ตั้งถ่ายตั้งถ่าย
อีบุ้มมา
ยาย
ไอ้นี่
กูดำ
มาไปไหนไปไหนไม่ไป
เกียร์เกียร์
stop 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 ไว้
ไม่ยาวอ่ะเท่าเก่าอ่ะ
มาเล่นถ่ายเอาอะไรนักหนาเนี่ย
มา พี บี มา พี บี
โอ้ยเท่าเก่า
ต่อสู้เอ้ยอีกาอีกาต่อสู้ทางน้ำอากาศทางไหนได้หมดมาตรงนี้กันไป
จอมนี่
ถ้าอากาศไม่ได้จริงไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว
กูจ้าตะกูดิ
เออ
โอ้
โอ้
ไอ้นั่นไปขัดจังหวะ
อ่านี่ลงลงเฮ้ย
เฮ้ยมานั่งนี่เฮ้ยนั่งนี่ นั่งนี่
ถ่าย
เอาใบอันนี้ไปไว้ตรงไหน
โอ้ นั่นนี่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 เลยนี่เลย
ไม่กิน
อะไรมึงโต
กินมันกูบัตรจ้าไม่กินถึงมึงอีบุตรเพราะรักจึงมอบ
ก็มัน
ไปแล้วไปแล้ว
ชัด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 
ในไทย
อะไร
อย่าดึง เข้าใจไหม
เก้าความเร็วเก้า
เดี๋ยวกูถ่ายให้เดี๋ยวกูถ่ายให้ไม่ได้
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วบันทึก
ไม่
คือ เอาเอากา
อะไรหยุด